วิธีการสืบค้นสามารถสืบค้นได้ สอง วิธี วิธีที่ หนึ่ง การสืบค้นแบบพื้นฐาน หรือ Basic Search วิธีที่ สอง การสืบค้นแบบขั้นสูง หรือ Advanced Search การค้นหาแบบพื้นฐานหรือ Basic Search ไปที่หน้าแรกของการสืบค้น ค่าตั้งต้นจะอยู่ที่ Basic Search สามารถพิมพ์คำค้นหรือคีย์เวิร์ดที่ต้องการ และคลิกสืบค้น หน้าจอจะแสดงผลการสืบค้น และจำนวนรายการผลลัพธ์ที่ได้ วิธีที่ สอง การสืบค้นแบบขั้นสูง หรือ Advanced Search ไปที่หน้าหลักของการสืบค้น คลิกเลือกที่ Advanced Search พิมพ์คำค้นหรือคีย์เวิร์ดที่ต้องการ เลือกขอบเขตข้อมูลในการสืบค้น สามารถเลือกคำเชื่อม and or not และพิมพ์คำค้นคีย์เวิร์ดคำที่ สอง หรือ สาม และกดค้นหา